สวัสดีค่ะ เจอกันกับออนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโครงการบ้านเดอะพรามบางเสร่ค่ะ ไปดูภายในพร้อมออนเลยค่ะ ตามมา ตามออนเข้ามาเลยค่ะ เชิญทุกคนนะคะ ข้างในนี้นะคะเป็นบ้านพูลวิลล่านะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ luxury สวยมากค่ะสองชั้นแบบนี้เข้ามาจุดเด่นเลยก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ก็ค่อนข้างเปิดกว้างเอ่อเพื่อนมานะคะ ครอบครัวก็ทำอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะเดินตรงไปค่ะ ก็จะมี living room นะคะ หรือว่าห้องรับแขกนั่งเล่นสวยหรูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดกลางนะคะ เป็นสระส่วนตัวของบ้านหลังนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวตามออนขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ โซนต่างๆนะคะ หรือว่าการตกแต่งค่ะ ถ้าเราย้ายเข้ามาอยู่นะคะ สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตกแต่งได้ตามใจตามสไตล์ของผู้ใช้ได้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีสองห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำมีจากุซี่อยู่ในห้องเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนพร้อมกันเลยค่ะ ตามมา ข้างบนนะคะ บันไดนะคะ ตกแต่งด้วยลายหินอ่อนนะคะ สีขาวแบบนี้สบสบายตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดของบันไดค่ะ กว้างพอดีเดินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ และโซนที่ออนจะพาไปดูอีกสองห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนและห้องน้ำในตัวค่ะ โครงการนี้เปิดกว้างสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านหรือสไตล์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็คือชอบแบบไหนแต่งแบบนั้นได้เลยค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือห้องนอนจะกว้างขวางโดยเฉพาะห้องนี้นะคะ มีอ่างจากุซี่นะคะในห้องนะคะ และทุกห้องและที่สำคัญห้องนี้นะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศส่วนตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ใกล้สนามบินนานาชาติอุตภเปาและที่สำคัญค่ะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ร้านอาหารอร่อยๆเยอะด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีขนาด สองร้อย นะคะ สแควร์วานะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ สแควร์วาค่ะ กว้างมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาน่ารักมากนะคะ ยี่สิบแปด ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ อยากเข้าชมเยี่ยมบ้านชมโครงการนะคะ โทรหาออนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หก สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ พิมพ์ว่า เอ โอ เอ็น หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า สอง นะคะ On Century ยี่สิบเอ็ด ค่ะ